สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือ 5G ที่สุดคุ้มที่สุดในตลาดนะครับ แต่ขออนุญาตแกะเคสก่อนนะครับ นั่นก็คือ Motorola G 5G Plus ชื่อนั้นแอบเรียกยากๆนิดหนึ่งแต่มันมีดีหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะราคาของมัน ซึ่งราคาของมันถูกมากๆเลย เรามาดูกันว่าราคาของมันอยู่ที่เท่าไหร่ และคุ้มค่ากับการจ่ายเงินให้มันหรือไม่กับรีวิวชุดนี้ครับ โดยใช้ชื่อว่าเล่าหลังลองกับ Motorola G 5G Plus ครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ให้ดูด้านหลังก่อนนี้เขาบอกว่า Ultra Speed นะครับ ก็คือรองรับ 5G นั่นแหละ แล้วก็มีซีลหนาๆอันนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการพิธีตัดซีลนะฮะ นี่ โอเค แกะเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กล่องค่อยๆไหลมา นี่หน้าตาของมือถือก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จุดเด่นของ Motorola นั่นก็คือเขาจะใส่เคสมาให้เลยนะฮะ เนี่ยครับ ก็คือมีเคสอยู่ นี่แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็มีกล้อง กูสีน้ำเงินสวยเนี่ย แล้วก็กล้อง4ตัวพร้อมแฟลชนะฮะ นี่มีคำว่า Ultra Fast 5G ด้วยนะครับ ปุ่ม power นี้มีระบบสแกนนิ้วมือด้วย อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาเจาะลึกในเรื่องของส่วน รูปร่างกันต่อไปนะครับ อ่ะ ภายในกล่องมีอะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิม มีคู่มือจริงด้วยครับ มี Quick Guide นะครับ แล้วก็มี Warranty Card ส่วนเข็มจิ้มซิมนั้นผมว่ามันอยู่ข้างใน ซึ่งไม่รู้ว่าจะใส่ไว้ทำไมลึกๆนะฮะ นี่ เข็มจิ้มซิมอยู่นี่ครับ นี่คือเข็มจิ้มซิม แล้วก็เป็นใบ warranty นะครับ ผมจะวางไว้ข้างๆก่อน ถัดมานะครับก็จะเป็นนี่ครับ หูฟังนะครับ 3.5 มิลลิเมตรอยู่นะครับ แล้วก็มีเป็น USB Type C นะครับ เป็น A to C นะครับสำหรับชาร์จไฟครับ แล้วก็อันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์ที่ขายในประเทศไทยนั้นจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะรองรับระบบชื่อว่าTurbo Power ด้วยนะครับ โอเค ในกล่องก็มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า Motorola G Plus นะครับ 5G จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เรามาดูรูปร่างกันดีกว่านะครับสำหรับ Motorola G 5G Plus นะฮะ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีราคาคุ้มค่าที่สุดสำหรับมือถือ 5G ณ เวลานี้นะครับ ก็จะได้หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2520 คูณ 1080 นะครับ เป็นแบบ Cinema Display เป็นแบบ Cinema Display นะครับ เพราะว่าหน้าจอของมันค่อนข้างที่จะกว้างมาก ๆ เลยทีเดียว พร้อมกับกล้องหน้า 2 ตัวนะครับ 16 ล้านและ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีจุดเตือน noti นะครับอยู่ตรงนี้ การสั่งงานก็อยู่ข้างล่างเหมือนกัน แล้วการแสดงผลนะครับที่เขาบอกว่าเอ้ยดูหนังดีเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันหลังจาก ดูรูปร่างทั้งหมดจบแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มนะครับ ก็คือไว้สั่งงาน Google Assistant นะครับ พร้อมกับด้านนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ เราสามารถใส่ซิมได้พร้อมกันทั้งหมด 2 ซิมด้วยกันนะครับ ก็แน่นอนว่าซิมที่เราใส่ได้นั้นก็จะมี 1 ตัวของ ไม nano SIM 1 ช่องนะครับ และอีกช่องหนึ่งก็คือ nano SIM หรือว่าเป็น hybrid slot สำหรับตัวของการ์ดความจำนั่นเอง นะฮะ แล้วก็ในฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรเรียบๆแค่นี้นะฮะ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมี ไมโครโฟนนะครับ 1 จุด ด้านฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวามือก็จะมีปุ่มนะครับ พร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็มีปุ่ม ปรับระดับเสียง เราสามารถที่จะ capture โดยสองปุ่มนี้เช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ ช่องเสียบหูฟังสำหรับตัวของ Motorola G 5G Plus มีตัวของUSB Type C สำหรับชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนตัวเครื่องลำโพงนะครับ แค่นี้จริงๆ และด้านหลัง เนื่องจากว่าเป็นกระจกนะครับ ก็จะมีความสวยงาม นะครับ เส้นสายของมันก็โอเคมาก เรามีกล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในส่วนของกล้อง มีแฟลชที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็โลโก้ Motorola แบบนี้ เห็นรูปร่างกันทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เราติดค้างไว้นั่นคือเรื่องของ Display กันครับ ก่อนที่เราจะไปดูฟีเจอร์ต่อๆไป ต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของฟีเจอร์ตัวเครื่องนั่นเองครับ ฟีเจอร์ของมันก็เริ่มต้นจาก Android 10 ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบบริการพื้นฐาน แล้วความแตกต่างของเจ้าตัวนี้กับมือถือ Android ทั่วไป เช่น Pixel นะครับ ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของระบบแจ้งเตือนต่างๆเนี่ย แล้วก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยสามารถที่จะใช้เพิ่มฟังก์ชันอะไรต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น Bedtime ก็จะมีมาให้แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Nearby Share นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถที่จะนี่ครับเพิ่มอย่างเช่นตัว Moto Audio อะไรเงี้ยสามารถเข้าไปในนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ noti ก็จะประมาณนี้ครับ แถมเราสามารถที่จะ เช็คว่าเอ้ยตอนนี้มีซอฟต์แวร์อะไรที่น่าสนใจอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู setting กันก่อนนะครับ ซึ่ง setting นะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ เราสามารถที่จะดูเรื่องของพลังงานได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เปลี่ยนปุ่มนะครับ เปลี่ยนปุ่มได้ เพราะตอนนี้เป็นแบบ ตัวของระบบ Touch นะครับ เราก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ที่ System หรือระบบนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Gesture นะฮะ แล้วก็จะมีนี่ครับ System Navigate เราสามารถที่จะเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นแบบ 3 ปุ่มแบบดั้งเดิมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมขอกลับเป็น 3 ปุ่มก่อนนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆของ Moto ที่ชื่อว่า MyUI ครับ อยู่ใน My Moto ทำอะไรได้บ้าง มันเป็น Quick Setting ครับ เราสามารถที่จะเข้าไป ปรับเรื่องของสไตล์นะครับ เป็น Layout ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง Wallpaper และก็ตัวนี้ครับ เราสามารถ แยกทั้งหมดได้ โดยไม่ต้องกดปุ่มอื่น Gesture นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ค่อนข้างเยอะ เช่น อันนี้คือการบิดเช็คเช็คนี้นะครับ ก็จะเป็น เปิดกล้องนะครับ อย่างนี้เนี่ยครับก็เปิดกล้องแล้ว ถ้าเช็คเช็คอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของ power touch นะฮะ power touch ก็คือแตะๆนี่มาแล้ว จะเป็นฟังก์ชันลัดนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนปุ่มต่างๆ หรือจะเพิ่มหรือจะอะไรพวกนี้เปลี่ยนเป็น contact ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ นะครับ แต่เราต้อง add contact เข้าไปก่อน โอเค ต่อไปนะครับ flash flash ก็คือว่าเราแค่เขย่าชึกๆเนี่ยครับ นี่ก็จะเปิดแฟลชแล้วโอ้โหแฟลชดวงใหญ่มาก โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการ capture นะครับ ก็จะใช้ 3 นิ้ว นะครับ อันนี้ผมบิดอยู่นะครับ เราจะต้อง วางเครื่องเป็นนี้ แล้วก็ใช้ 3 นิ้วแตะ นะครับในลักษณะแบบนี้ลองดูนะครับ นี่ ก็คือถ้าเราเปิด ก็จะเป็นแบบนี้ครับ Capture Screen ง่ายดี แต่ว่าอย่าเผลอนะครับ ถ้าไม่ถึง 3 นิ้วเนี่ย ระวังมันจะไม่แคปนะครับ แล้วก็ lift to unlock ก็คือเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะปลดล็อกนะครับ ต่อมาคือ ถ้าเป็น flip to DND นะครับ ก็คือ do not disturb หมายความว่าถ้าเราพลิกเครื่องเนี่ย มันจะเข้า do not disturb อัตโนมัตินะครับ แล้วก็อันนี้ผมขออนุญาตปิดฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับ จะเป็น click to silent นะครับ click to silent ก็คือ คว่ำเครื่องเวลาที่มีเสียงเรียกเข้าครับ มันก็จะเงียบไป โอ้ถือว่าฟังก์ชันเยอะดี แล้วก็ยังมี What's New นะครับ What's New ก็คือเป็นการเรียนรู้ว่าเอ้ยมีอะไรใหม่ในเครื่อง มีธีมมา Dark Theme นะครับ Dark Theme ก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วก็มี ตัวของ Notification ระบบความปลอดภัยตัวของ Family Link แล้วก็ยังมีนี่ครับเรื่องของหน้าจอนะครับ เราสามารถที่จะตั้ง Peak Display นะครับ ว่าเอ้ยตอนนี้หน้าจอนั้นเป็นอย่างไร Interactive นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Screenshot Tool ก็คือจะเป็นการ จัดการเกี่ยวกับเรื่องของ Screenshot นั่นเองครับ นอกจากนี้ก็จะมี Game Time นะครับ Game Time นี่ก็จะเป็น เกี่ยวกับว่า เอ้ย จะมีการบล็อก noti ไหมบล็อกการโทรไหมอะไรเงี้ยครับ ก็คือว่า เพิ่ม ในเรื่องของการเล่นเกมได้อย่างเต็มที่เลยนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ปรับเรื่อง performance เครื่องนะครับ ส่วน Media Control นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะใช้ Media ปุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยในการควบคุมได้นะฮะ นี่ก็ถือว่าลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับส่วนนี้ แล้วในส่วนของ Android ปกติก็ยังคงมีครบไม่ว่าจะเป็น เครื่องคิดเลขมี Google Fit มีตัวของไฟล์นะครับในการรับส่งข้อมูล พอดแคสต์ก็มีนะครับตัวของ Photo คือจุดเดียวที่เราสามารถที่จะดูรูปได้จากเครื่องนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็มี FM Radio มาให้ปกตินะครับ นี่ก็คือลูกเล่นของ Motorola G 5G Plus นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าชื่อนั้นน่ะอาจจะทำให้หลายคนสับสนนิดนึง แต่ก็ไม่ยากอะไรเท่าไหร่นักนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง Audio นิดนึงดีกว่านะครับ Moto Audio เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ว่าเอ้ยจะเป็น auto นะครับ หรือเราจะเลือกว่าเอ้ยเป็นแบบไหนก็ได้ จะเป็นเพลง เป็น movie เป็นเกม หรือเป็นพอดแคสต์นะครับ นี่เราเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเข้าไป ตัวของตั้ง custom ได้นะครับ ก็เป็น Equalizer ปกตินั่นเองครับ เนี่ยครับก็คือลูกเล่นต่างๆของ Motorola G 5G Plus ทั้งหมดที่เล่นไป เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกล้องกันดีกว่าครับ มาดูในเรื่องของกล้องกันดีกว่าครับ กล้องของ Motorola G 5G Plus นั้นก็มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับสำหรับด้านหลังก็จะมีดังนี้ครับ เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ เลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ macro นะครับ ขนาด 5 ล้านพิกเซล และเลนส์สุดท้ายก็จะเป็นเลนส์ละลายหลังนะครับ 2 ล้านพิกเซลหรือ Depth นะครับ พร้อมกับ LED flash นะครับ เป็นแบบ 2 2 2 LED นะครับ ไม่ใช่ Two Tone จะทำให้มันสว่างเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และแน่นอนว่าพอหันมาแบบนี้กล้องหน้านะครับ ก็จะมีความละเอียดที่ 16 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ main นะครับ f 2.0 และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ 8 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Ultra Wide ส่วนเมนูนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะให้เจ็บคอนะครับ ใครคุ้นเคยกับ Motorola อยู่แล้วนะครับ ก็คุณจะรู้กันดีว่ามันก็จะแบ่งเป็น 2 ฝากฝั่ง โดยฝั่งนี้ก็จะเป็น Tool นะครับในการตั้งค่าต่างๆ เห็นตัว A นี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำให้กล้องนั้นเป็น Manual Mode ได้ ก็คือเราสามารถปรับค่าโฟกัส White Balance ตัวของ Shutter Speed ISO แล้วก็ค่าชดเชยแสงนะครับ เรากดให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้เพื่อความง่ายนะครับ และ auto ถ้าเป็นโหมด manual นะครับ ข้อดีคือเราสามารถปรับเป็น raw file ได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นโหมด auto ก็คือ Active Photo Auto นะครับ ก็คือจะเป็นการปรับเรื่องของโปรไฟล์อัตโนมัตินะครับ มีหน่วงเวลา มีแฟลชนะครับ HDR ก็มี และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็จะมีโหมดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Portrait นะครับ เป็น Cut Out Cut Out นะครับ นั่นก็คือการถ่ายแล้ว เราสามารถที่จะ จัดการ เอาฉากนั้นเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Macro เป็น Spot Color Spot Color คือว่าเอ้ยเราต้องการเอาแค่สีตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับ Night Vision Night Vision ก็คือการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ แล้วก็จะมี Cinema Graph Cinema Graph ก็คือว่าถ้ามีจุดใดจุดหนึ่งนะครับ เราต้องการจะให้เคลื่อนไหวเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ จะเป็นวิดีโอนะครับอันนี้ แล้วต่อมานะครับ ก็จะเป็น โหมดของ Panorama แล้วก็ Live Filter นะครับ ส่วนวิดีโอนะครับ ก็รองรับความละเอียดอยู่ที่ 4K แล้วก็มีทั้งวิดีโอแบบ macro Slow Motion Time Lapse แล้วก็ AR Sticker ก็คือว่าเราสามารถใส่ AR Sticker เข้าไปข้างในได้เหมือนกันนะครับ แน่นอนหลายคนก็อยากรู้ว่าเจ้า Motorola ตัวนี้ มันซูมได้กี่เท่านะครับ ก็นอกจากเดี๋ยวเราจะให้คุณดูจากตัวอย่างแล้ว เดี๋ยวผมจะดูให้คุณดูสดๆนะครับ ว่ามือถือตัวนี้นะสามารถซูมได้กี่เท่านะฮะ โดยการที่เข้าไปในของ Photo นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น Y นะครับ แล้วกดครั้งหนึ่งจะเป็นโหมดของ 1 เท่านะครับ นี่เราให้คุณดู ได้แค่ 8 เท่านะฮะ วิดีโอนะครับ ก็ wide ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถซูมได้สูงสุดถึง 8 เท่าเช่นเดียวกัน วิดีโอนั้นจะมีปุ่มที่เพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ ตัวนี้ครับ เป็น stabilizer นะครับ stabilization เนี่ยก็คือระบบกันสั่นนั่นเอง แล้วก็สามารถเลือกเปิดปิดไมค์ได้นะครับ เปิดเป็นไฟฉายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ setting นะครับ ก็จะมีทาง auto smile capture ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเจอ ยิ้มก็ถ่าย เจอมือก็ถ่าย Smart Position นะครับ ก็คือเลือกระบบ Position อัตโนมัตินะครับ มีลายน้ำด้วยนะฮะ แล้วก็มี grip นะครับ เสียงชัตเตอร์เลือกได้นะครับ ถ่าย anyway ว่าจะให้ถ่ายก็เลือกได้เช่นเดียวกัน Selfie Mirror นะครับ Slow Mo เราสามารถเลือกได้สูงสุดอยู่ที่ HD นะครับ 240 frame rate นะครับ วิดีโอนะครับ ก็ ตอนนี้ยังได้สูงสุดอยู่ที่ Full HD นะครับสำหรับกล้องหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกล้องหลังนั้น ตอนนี้ เราเลือกเป็นอัตราส่วนนะครับ ก็เป็น 4:3 นะครับ แล้วก็เป็น Quad Pixel หมายความว่าตัวพิกเซลของมันนั้น 4:1 เลยครับ แล้วก็ จะมีวิดีโอของกล้องหลัง ก็อย่างที่บอกครับ เป็น 4K แล้วเป็น 4K ได้ทั้ง 21:9 และ 16:9 เช่นเดียวกันนะครับ ลูกเล่นกล้องถือว่าค่อนข้างเยอะมาก เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน แต่ก่อนไปดูนะครับ กล้องหน้าครับ เราต้องมาดูกล้องหน้ากันก่อน กล้องหน้า เราสามารถที่จะถ่ายวายได้ด้วยนะฮะ แล้วก็โหมดปกติเนี่ยก็สามารถที่จะนี่ครับ เราก็สามารถถ่ายได้เหมือนกัน แล้วก็โหมดนะครับ เรามี Portrait Portrait นี่จะเห็นกล้องหน้าค่อนข้างชัดเจนมาก เราสามารถปรับ Beauty ได้ด้วยนะครับ จะเป็น Beauty แบบ Auto หรือจะ Beauty แบบ Manual ก็สุดแล้วแต่คุณนะครับ เนี่ยครับก็ลูกเล่นถือว่าค่อนข้างครบ แต่ว่าบางอย่างนั้นอาจจะยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวลองมาดู โอ้ย Night Vision ได้นะครับ รองรับการถ่ายภาพกลางคืนด้วย Cinema Graph ผมว่าได้นะครับ ก็ลูกเล่นที่ว่าได้หมดเลย Group Selfie ก็คือการถ่าย Panorama Selfie นั่นเองครับ ส่วนวิดีโอนั้นก็ทำได้แค่ 2 อย่างนี้ Slow Mo แล้วก็ตัวของ Time Lapse เพราะว่าเลนส์กล้องมีเท่านี้ครับ โอเค เห็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างภาพผลงานกับมือถือตัวนี้ดีกว่าครับ ว่าผลงานของมันนั้นออกมาจะเป็นเช่นไร อันนี้ทดลองถ่ายด้วยวิดีโอจาก Motorola G 5G Plus นะครับ ก็ สามารถที่จะซูมได้นะครับ ซึ่งสามารถซูมได้สุดๆถึง 8 เท่าด้วยกันนะครับ 8 เท่านี้เป็นดิจิตอลนะครับก็เลยจะมีให้มันรู้สึกแตกนิดนึง แต่ว่าถ้าอยู่ระยะประมาณ 3 เท่าเนี่ยผมถือว่า ใช้ได้ครับเนี่ยจะเห็นว่าเลขของป้ายรถประจำทางค่อนข้างชัดเจนมากครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับเป็นเลนส์วายนะครับ ออกมาก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับภาพมาก็ค่อนข้างที่จะกว้างขึ้น ผมไม่ต้อง ถือใกล้ๆแล้ว อันนี้ผมก็ถือระยะปกตินะครับ อันนี้ทดลองการถ่ายวิดีโอนะครับด้วย Motorola ซึ่งมือถือตัวนี้ก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Full HD นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่แสงน้อยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพออกมาก็จะ ดูค่อนข้างโอเค แต่ว่าไม่มีการละลายหนังนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้อีกเลนส์หนึ่งได้นะครับ ก็คือเลนส์ wide นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ มันก็จะให้มุมกว้างมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของ noise นะครับ ค่อนข้างที่จะมีสำหรับในพื้นที่แสงน้อยนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ มือถือตัวนี้กับ Motorola G 5G Plus นะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ 3,881 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสเปคกันดีกว่านะครับ โดยสเปคเครื่องรุ่นนี้ก็แน่นอนว่ามันเริ่มต้นจาก ขุมพลังเป็น Qualcomm Snapdragon 765 นะครับ เป็นรองรับ 5G แล้วนะครับ มาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno 620 นะครับ แล้วก็มีแรมนะครับ เป็น Dual Channel นะครับ LPDDR4 เฮ้ย ดีนะ8 กิกนะครับ ความจำในตัว 128 กิก สามารถเพิ่มความจำได้ผ่าน micro SD นะครับ นอกจากนี้นะครับยังรองรับนะครับ Wi-Fi นะครับ 802.11 AC 5G รองรับนะครับ 4G ก็รองรับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับกำลังชาร์จไฟแบบ Turbo Power กำลังสูงสุด 20 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงใช้ได้เลยทีเดียว ระบบบริการไม่ต้องห่วงครับ Android 10 อัปเดตได้แน่นอน แต่อัปเดตกี่รุ่น อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค สเปคแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเล่นเกมดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรครับสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนอกจากเรื่องฟีเจอร์ต่างๆ ที่ได้แนะนำไปก่อนหน้านั้นนะครับ เราสามารถที่จะตัดในเรื่องของการสนทนานะฮะก็คือเราสามารถกำหนด shortcut แอปได้นะครับ ว่าเอ้ยจะให้เข้าแอปอะไรนะครับ ระหว่างนั้นเล่นเกมนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราอยากสามารถที่จะ Capture Screen ได้แล้วก็สั่งตัดการโทรอะไรต่างๆได้นะครับ หน้าจอนั้นเป็นแบบ 90 เฮิร์ตซ์นะครับ ข้อดีของมันก็คือการทำงานที่ค่อนข้างรวดเร็วมาก ก็ทำให้คุณสามารถที่จะใช้ทัชสกรีนได้ค่อนข้างแม่นยำมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับทาง Motorola ตัวนี้นะฮะ แต่ว่าเท่าที่เห็นจากภาพยังไม่ทันเข้าเกมเลยนะครับ ก็สังเกตว่าภาพนี้เป็นแบบ 30 frame rate อยู่นะครับยังไม่มีตัวช่วยในการปรับให้เล่นเกมได้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของประสิทธิภาพในการเล่นเกมดีกว่านะครับ เห็นคะแนน benchmark ไปก่อนหน้านี้แล้วก็คงจะประทับใจกันดีว่า เอ้ย มันก็แอบแรงใช้ได้นะครับ แน่นอนละขุมพลังเป็น Snapdragon 765 รองรับ 5G อยู่แล้วนะครับ ก็สิ่งที่กำลังจะทำให้คุณดูต่อไปนี้ก็คือการเล่นเกม Asphalt 9 Legend นะฮะ ภาพออกมานะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงอรรถรสนิดนึงนะครับ ให้กับตัวเองแหละ ก็ภาพออกมาถือว่าสวยงามดีนะฮะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบทันใจอะไรมากมาย ยังไม่เป็นแบบ 60 เหมือนกับมือถือค่ายอื่นเขานะครับ แต่ถามว่า เอ้ย แค่นี้ผมว่าใช้ได้แล้วกับราคาของมันนะครับ ก็เดี๋ยวราคาของมันเนี่ย คุณน่าจะรู้กันตั้งแต่ ผมยังไม่ทันจะขึ้นรีวิวเลยนะครับ เพราะว่าผมได้โพสต์ราคาของมันไปก่อนหน้านั้นแล้ว คงจะมีหลายคนนะครอบครองมันไปแล้วด้วยนะฮะ อย่างไรก็ตามนี่คือมือถืออีกตัวหนึ่งที่ถ้าใครชอบ เล่นเกมด้วยแล้วก็อยากได้มือถือ 5G นะครับ เพื่อเอามาตอบสนองในเรื่องของ responsive ในการเล่นเกมต่างๆ เนี่ย นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมว่าใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของตัวนี้กันต่อดีกว่าครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ มือถือตัวนี้นอกจากเรื่องการนำทางที่ดีนะครับ เรื่องของ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi AC และก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 ถือว่าค่อนข้างทันสมัย แต่คุณเห็นอะไรจากมือถือตัวนี้ไหมครับ เมื่อมันมีคำว่า 5G นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่ครับ มันก็รองรับ 5G แน่นอนว่าความเร็วในการ test speed นั้นก็ถือว่า อ่ะมันเร็วอยู่แล้วล่ะ ต้องเร็วแน่ๆครับ ประมาณ 4-500 เนี่ย ถือว่าทำได้ดีมาก แต่ว่าในการใช้งานจริง ระดับนี้ครับทำให้คุณสามารถโหลดอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะฮะ โดยตอนนี้รองรับนะครับ 5G ในของค่าย TrueMove H และ AIS นะครับ ส่วน dtac นั้นต้องรอให้เปิดบริการของคลื่น 700 เดี๋ยวมันก็มาครับ แต่ภาพรวมแล้ว ใครสนใจเจ้าตัวนี้แล้วอยากได้มือถือแห่งอนาคต 5G นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมว่า น่าสนใจมาก แทบจะดีดนิ้วเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้แต่ว่าราคาขอประมาณช่วง ไม่ถึงหมื่นอะ เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ทดสอบแบตเตอรี่ของเจ้า Moto G Plus 5G เรียบร้อยนะครับ ก็ทำได้ที่ 19 ชั่วโมง 42 นาทีนะครับ ถือว่าค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดต่างๆนั้นถือว่าโอเคมากนะครับเท่าที่ดูนะครับ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของระบบเกี่ยวกับการจัดการพลังงานกันนะครับใน Setting ซึ่งมันก็คือระบบปฏิบัติการของ Android ทั่วไปนั่นเองครับ 19%เนี้ยมันสามารถลากถึงเที่ยงได้นะครับ แต่ถ้าเธอซิม 5G ก็อาจจะหมดเร็วได้ ตัวนี้จะมีระบบชื่อว่า power saver ก็คือประหยัดพลังงานได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติใครที่ใช้ Android อยู่แล้ว กลัวแบตหมด เปิดนี่ครับ use adaptive battery นะครับ ก็ ช่วยได้นะครับ แล้วก็สามารถที่แสดงแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไร มีเท่านี้ แล้วก็ที่ก็เป็น detail ก็จะเป็นพวกนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรละ นี่แหละครับก็คือเรื่องของ แบตเตอรี่นะครับสำหรับ Motorola G Plus 5G ครับ สรุปแล้วหลังจากที่เราใช้มานะครับ อย่างที่ผมรายงานตั้งแต่วันที่ถ่ายนะครับ เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็แบตเตอรี่เหลือประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 36 นะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 10%สุดท้ายนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อเราใช้งานจริงๆแล้วอะโดยที่ไม่ได้เล่นเกมนะครับ แล้วก็เปิด 5G มันจะสวิตช์ระหว่าง 4G กับ 5G ตลอดเนี่ย ผลที่ได้ก็คือมันก็จะมีการกินไฟอยู่บ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ การประหยัดตัวนี้การใช้ฟีเจอร์ตัวของ Adaptive Battery นั้นก็ช่วยได้พอสมควรเลยครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่าเอาอยู่ ใช้ได้ทั้งวันแน่นอนครับตัวนี้ เห็นกันไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ Motorola G 5G Plus นะครับ ก็เป็นมือถือน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ในตระกูล Motorola ซึ่งขอบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวทั้งรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม สเปคต่างๆ ที่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม และก็สิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของดีไซน์ที่เรียกได้ว่าเรียบหรูดูแพงแล้วก็มีทุกอย่างให้ครบนะครับ รวมถึงตัวของช่องเสียบหูฟังอาจจะมีเรื่องของฟังก์ชันที่ผมว่าเอ้ยมันน้อยไปนิดนึงกับเรื่องของกล้องซูมที่ผมว่าเอ้ยยังซูมน้อยไปหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่ราคาของมันดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม เพราะราคาของมันอยู่ที่ 9,990 บาท เครื่องเปล่านะไม่ติดสัญญา แต่ถ้าติดสัญญาเห็นว่าราคามันจะถูกลงกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็มีซื้อกับ online store ของ Motorola รับประกันเพิ่มเป็น 13 เดือน และได้หูฟังบลูทูธไปด้วยถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยทีเดียวสำหรับคนที่อยากได้มือถือดีๆ หูฟังคุ้มๆ แล้วก็สเปคเทพๆ แถมสีน้ำเงินสวยมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ โดยกำหนดวางขายของมันนั้นอยู่ประมาณช่วง กลางเดือนนี้นะครับ แล้วก็เปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รองรับทั้ง True Move H และก็ทางของ AIS ด้วยนะครับ ส่วน dtac นั้นจะต้องรอว่า เอ้ย เครื่องตัวนี้ support ไหม แต่คิดว่า support อยู่แล้วเพราะว่ามีความร่วมมือกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ ใครที่สนใจมือถือ 5G สเปคดีๆ เล่นเกมลื่นๆ กับจอ 90 Hz นี่เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนรีวิวตัวต่อไปนั้นจะเป็นอะไร รอติดตามชมในช่องนะครับ ครั้งนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ